สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากัน คลิปนี้นะคะ ตอนเช้าๆก็จะพาน้องออกมาวิ่งเล่นค่ะ วิ่งเล่นที่กลางสนามเลยค่ะ วันนี้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อยู่ที่กลางสนามก็จะมีนก ตัวเล็กๆนะคะ กำลังวิ่งเล่นอยู่ พอดีเจ้าแมวเหมียวคูมพันก็น่าจะมาจับนก จับไม่ได้แล้วค่ะ นกก็วิ่งเร็ว นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลาการขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ นี่เขาจะวิ่งก็ตกกระดุยตกกระดุยตกกระดุยอยู่แถวนี้ค่ะ นี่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 อย่าไปไกลนะลูก เดี๋ยวจะเหมามากัดนะ ไม่ต้องไปนะ ทองกวาว อุ้ยอุ้ยอุ้ยทองกวาว ไม่เอาทองกวาวไม่เอา ไม่เอาลูกไม่เอาไปทางโน้นไปทางโน้น ไปทางโน้นไปไป มาดิไม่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 มานี่มา อุ้ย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 อย่าไปนะ ตุ้ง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  แม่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  ดูบรรยากาศน้องมาแว่นค่ะน้องนะ บรรยากาศยามเช้าสวยงามมากค่ะ สวยงามมากค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเช้าอดุกกระดุยอดุกกระดุย ปั๊บ เจ้าทองกวาว มานี่ลูกแล้ว นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยสวยตอนเช้าเช้าเดี๋ยวคุณครูพันธุ์จะจับน้องไปเข้ากรงก่อน กลัวน้องไปไกล ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ